ค่ะก็สวัสดีนักเรียนชั้นม.1 ทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะเรามาเจอกันอีกแล้วเนาะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยๆนะคะ ให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เนาะจากอาทิตย์ก่อนนะคะที่เราเรียนเกี่ยวกับการเขียนจำนวนที่มีค่ามากนะคะในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ไปแล้ว วันนี้เราจะมาดูการเขียนจำนวนที่มันมีค่าแบบน้อยมากๆกัน น้อยมากๆก็อย่างเช่นจำนวนที่มันมีค่าแบบน้อยกว่า1เนาะอย่างเช่นพวก 0 0.000001 แบบเนี้ยเขาเรียกว่าจำนวนที่มีค่าน้อยมากๆ เราจะมาเขียนให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์นะคะโอเค แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะคะ ครูขอทบทวนความรู้นะคะ เรื่องเกี่ยวกับทศนิยมกับเศษส่วนก่อนนะคะ นักเรียนพอจะจำได้ไหมเอ่ยว่า 0.1 0.1 มันมีค่าเท่ากับ1ส่วน10นั่นเอง พอจะจำได้ไหม คิดว่าบางคนน่าจะพอจำได้อยู่เนาะ ทีนี้ 0.1 มีค่าเท่ากับ1ส่วน10 0.01 ก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน100นะคะ เพราะเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง 0.001 ก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน พันนั่นเอง 0.0001 ก็มีค่าเท่ากับ1ส่วน 10,000 นั่นเองอันนี้เนาะเป็นการทบทวน ทีนี้เรามาทำต่อจาก1ส่วน10จากอยู่ในรูปเศษส่วน เราจะมาลองเปลี่ยนให้มันอยู่ในรูปของเลขยกกำลังบ้าง1ส่วน10มันก็คือ1ส่วน10ยกกำลัง1นั่นเองเนาะทีนี้ครูไม่อยากให้มันติดเศษส่วนแบบนี้แล้วแต่ครูอยากจะเขียนให้มันอยู่ในรูปเลขยกกำลังเฉยๆนักเรียนยังพอจำสูตรนี้ได้ไหมคะ สูตรที่บอกว่าจำนวน ใดๆนะคะ ยกกำลังติดลบนะคะ สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของเลขชี้กำลังไม่ติดลบได้เท่ากับ1ส่วน a ยกกำลัง n แบบนี้เนาะยังจำได้หรือเปล่าเอ่ยอยู่ในเรื่องที่เราเรียนมาที่ผ่านมา เนาะ อันนี้นะทีนี้ในทางกลับกันถ้ามันเป็น1ส่วน a ยกกำลัง n คือเป็นเลขชี้กำลังเป็นบวกแล้วแหละแต่มันยังติดเศษส่วนอยู่เราอยากจะเปลี่ยนให้มันไม่ติดเศษส่วนแล้วก็ สามารถเปลี่ยนได้นะคะให้อยู่ในรูปของเลขชี้กำลังติดลบแทน จาก1ส่วน a ยกกำลัง n ก็จะเปลี่ยนได้เป็น a ยกกำลังลบ n นั่นเองเหมือนกับอันนี้เลยนะคะเนี่ย จาก1ส่วน10ยกกำลัง1เราก็เปลี่ยนได้เป็น10ยกกำลังลบ1เนาะได้เป็นแบบนี้นะคะทีนี้ มาดูที่1ส่วน100บ้าง1ส่วน100เราก็จะทำได้เป็น1ส่วน10ยกกำลัง2ได้แบบนี้นะคะซึ่งเปลี่ยนกลับให้อยู่ในรูปของเลขชี้กำลังติดลบได้เป็น10ยกกำลังลบ2นั่นเอง โอเคนะไปต่อเลย 1ส่วนพัน1ส่วนพันก็คือ1ส่วน10ยกกำลัง3นะคะ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเลขชี้กำลังติดลบก็จะได้เท่ากับ10ยกกำลังลบ3เนาะ สุดท้าย1ส่วน1ส่วนหมื่นนะคะก็จะเปลี่ยนได้เป็น1ส่วน10ยกกำลัง4นะคะแล้วก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของเลขชี้กำลังที่ติดลบได้เป็น10ยกกำลังลบ4นั่นเอง โอเคเรียบร้อยอันนี้เป็นการทบทวนให้นะคะ ทบทวนให้ทีนี้ มาดูตัวอย่างกันเลยมาดูการเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์เข้าสู่เนื้อหาของเราแล้วนะวันนี้ 0.03 นะคะเขียนให้อยู่ในรูปอันดับแรกขั้นตอนแรกเลยก็คือให้นักเรียนเขียนให้อยู่ในรูปของเศษส่วนก่อนจะได้เท่ากับ3ส่วน100นะคะที่เป็นส่วน100เพราะว่าเป็นทศนิยม2ตำแหน่ง โอเคนะ จากนั้นนะคะเราเปลี่ยนต่อ เลข3ข้างบนยังเหมือนเดิมแต่ว่า100เนี่ยเราเปลี่ยนให้มันเป็น10ยกกำลัง2นะคะเปลี่ยนแล้วจากนั้นให้เราดึงออกมาก่อนดึงแยกกันก่อนระหว่าง3กับ10ยกกำลัง2ดึงแยกแบบนี้ค่ะจะเขียนใหม่ได้เป็น3คูณ1ส่วน10ยกกำลัง2 10ยกกำลัง2ยังเป็นตัวส่วนอยู่เหมือนเดิมนะคะส่วน3ก็ยังเป็นตัวเศษอยู่เหมือนเดิมแค่เราแบบว่าแยกกันออกเฉยๆโอเคไหมต่อไป ดึง3ลงมาเหมือนเดิมนะคะแต่ตัวที่เปลี่ยนก็คือ1ส่วน10ยกกำลัง2จำได้ไหมเราจะเปลี่ยนให้มันไม่อยู่ในรูปเศษส่วนละก็คือเปลี่ยนให้เป็นเลขชี้กำลังติดลบจาก1ส่วน10ยกกำลัง2ก็จะได้เท่ากับ10ยกกำลังลบ2นั่นเอง ดังนั้นนะคะ 0.03 สามารถเขียนให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้เท่ากับ3คูณ10ยกกำลังลบ2นั่นเองค่ะ เรียบร้อยนะคะตัวอย่างข้อนี้ ถ้าเร็วไปนักเรียนก็กลับไปย้อนดูอีกรอบนึงแล้วกันเนาะถ้าใครแบบไม่ทัน เพราะว่ามันสามารถดูซ้ำได้เนาะ ตัวต่อไป 0.0008 บ้างอันดับแรกเปลี่ยนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น8ส่วน 10,000เนาะ0 4ตัวได้เป็น8ส่วน10,000นะคะ โอเค ต่อนะ8ส่วน10,000ปรับใหม่ได้เป็น8ส่วน10ยกกำลัง4นะคะ จากนั้นดึงออกต่อนะคะ8คูณ1ส่วน10ยกกำลัง4แบบนี้นะคะพอดึงเสร็จแล้วนะคะ8ตัวนี้ยังเหมือนเดิมแต่เราจะเปลี่ยน1ส่วน10ยกกำลัง4ให้เป็นเลขชี้กำลังที่ไม่ติดเป็นเลขชี้กำลังที่ติดลบนะคะก็จะได้เป็น10ยกกำลังลบ4นั่นเอง เรียบร้อยดังนั้น 0.0008 นะคะเขียนให้อยู่ในรูปสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้เท่ากับ8คูณ10ยกกำลังลบ4นะคะ เสร็จแล้ว มาดูข้อต่อไปนะคะ 0.00972 บ้าง เหมือนเดิมเลย เอาเลข 3 ตัวเนี้ย มาเขียนเป็น 972 นะคะ ส่วนด้วยกี่ตำแหน่งล่ะ นับมา 1 2 3 4 5 5 ตำแหน่งเนาะก็เป็น 100,000 นะคะ แบบนี้ จากนั้นเรามาเปลี่ยนทั้งตัวเศษและตัวส่วนเนี่ยให้อยู่ในรูปของเลขยกกำลัง เราต้องเปลี่ยน 972 ด้วยนะคะ เพราะว่า มันมีค่ามากกว่า 10 ใช่ไหม ถ้ามันมีค่ามากกว่า 10อ่ะ เราจะเขียนในรูปสัญกรณ์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนให้มันมีค่าน้อยกว่า 10 ก่อน ก็คือเปลี่ยนได้เป็น 9.72 นะคะ คูณ 10 ยกกำลัง 2 อันนี้คืออยู่ในเรื่องของการเขียนจำนวนที่มีค่ามากให้อยู่ในรูปสัญกรณ์เนาะ ไม่รู้จำกันได้หรือเปล่าที่เรานับจากข้างหลังอ่ะ 1 2 แล้วก็จุดจุดไว้ตรงนี้ เมื่อกี้เรานับมา 2 แล้วก็เป็น 10 ยกกำลัง 2 แบบนี้นะคะ อันนี้คือทวนให้ ขอลบก่อน สักครู่นะคะ โอเคต่อนะข้างตัวเศษเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เหลือตัวส่วน มันเป็น100,000นะคะ ก็คือ 10 ยกกำลัง 5 นั่นเอง แบบนี้ เรียบร้อย ทีนี้เรามาดึงออก ดึงตัวเลขกับเลขยกกำลังออกจากกัน อันนี้ก็จะเป็น 9.72 นะคะ คูณ อันนี้จะเป็น 10 ยกกำลัง 2 ส่วนด้วย 10 ยกกำลัง 5 เนาะ 10 ยกกำลัง 2 เป็นตัวเศษ 10 ยกกำลัง 5 เป็นตัวส่วน ได้แบบนี้แล้ว จากนั้นเรามาทำต่อ อันนี้ก็จะเป็น 9.72 เหมือนเดิมนะคะ คูณกับ 10 ยกกำลัง 2 หารด้วย 10 ยกกำลัง 5 ถ้าฐานเหมือนกัน หารกันอยู่ เราจะจับเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ ก็จะได้เป็น 10 ยกกำลัง 2 ลบ 5 นั่นเอง แล้วก็คิดเลขต่อเลย ได้เท่ากับ 9.72 เนาะ คูณ 10 ยกกำลัง 2 ลบ 5 ก็จะได้เท่ากับลบ 3 นะคะ ดังนั้น 0.00972 นะคะ เขียนให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ได้เท่ากับ 9.72 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 นั่นเองค่ะ โอเค มาดูตัวอย่างสุดท้ายของเรานะคะ 0.00045 นะคะแยกเลย เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้เป็น 45 ส่วนด้วยกี่ตำแหน่งนะเนี่ย 1 2 3 4 5 5 ตำแหน่งนะคะ ก็จะได้เป็น 100,000 เนาะแบบนี้ จากนั้นเรามาเปลี่ยน 45 ให้อยู่ในรูปของการคูณกันนะคะ ของเลขยกกำลังก็จะได้เท่ากับ 4.5 คูณ 10 เนาะ หรือว่าเขียนเป็น 10 ยกกำลัง 1 ก็ได้ กันหลง ส่วนด้วยข้างล่างนะคะ 0 5 ตัวก็คือ 10 ยกกำลัง 5 นั่นเอง ต่อนะ 4.5 นะคะ แยกออกมาเนาะแยกออกมา คูณ 10 ยกกำลัง 1 ส่วนด้วย 10 ยกกำลัง 5 แยกตัวเลขกับแยกเลขยกกำลังออกจากกันนะคะ ก็จะได้เท่ากับ 4.5 นะคะ คูณ 10 ยกกำลัง 1 ลบ 5 นะคะ เพราะว่าฐานเหมือนกันก็จับเลขชี้กำลังมาลบกันได้เลย ดังนั้นก็จะได้เท่ากับ 4.5 นะคะ คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 นั่นเอง ข้อนี้เรียบร้อยค่ะ โอเค อันนี้ก็คือเป็นการเขียนนะคะจำนวนที่มีค่าน้อยๆให้อยู่ในรูปของเลขยกกำให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ซึ่งวิธีที่ครูสอนมาเมื่อตะกี้เนี่ยก็คือเป็นวิธีที่แบบว่า เขาเรียกว่าวิธีแบบละเอียดเนาะก็คือตั้งแต่เปลี่ยนจากทศนิยมให้เป็นเศษส่วน เปลี่ยนจากเศษส่วนให้เป็น เนี่ยแต่ละตัวเนี่ยทั้งตัวเศษตัวส่วนให้เป็นเลขยกกำลังเงี้ยเนาะค่อยเปลี่ยนไปทีละขั้น ก็ ค่อนข้างที่จะยาวนิดหนึ่งทีนี้วันนี้คุณครูมีวิธีลัดมาให้ด้วยสั้นๆ แต่ก่อนที่นักเรียนจะไปรู้วิธีลัดนักเรียนก็ต้องศึกษาวิธีเต็มให้ดีก่อนนะคะ ให้เข้าใจก่อน แล้วเราค่อยจะใช้วิธีลัดเพื่อสะดวกในการคำนวณเนาะ วิธีลัดของครูนะคะก็คือ ครูนับจุดเอาค่ะ ครูนับจุดเอา อย่างเช่นข้อที่1ข้อที่1 0.03 นะคะ วิธีการของครูก็คือครูนับ จุดหลังจากจุดตรงนี้ แล้วครูก็เริ่มมานับ1ตรงนี้เนี่ยก็คือ1แล้วก็2ตรงนี้ ครูจบที่2ดังนั้นครูก็ตัวเลขมาเขียนได้เป็น3คูณ10ยกกำลังลบ2แบบนี้ เนาะครูเจอตัวเลข1ตัวแล้วครูก็จบเลย เหมือนกับที่ครูทำแบบยาวๆให้ดูเนาะ3คูณ10ยกกำลังลบ2อันนี้คือวิธีแบบลัดบรรทัดเดียวนะคะทีนี้มาดูอันนี้บ้าง 0.0008 เหมือนเดิมครูเริ่มจุดตรงนี้เนาะครูนับ1ตรงนี้2 3 4จบเป็น8คูณ10ยกกำลังลบ4เสร็จ เท่ากันเลย นะคะ เรียบร้อย ข้อต่อไป อันนี้ครูไม่ได้ทำวิธียาวให้ดูเนาะเรามาทำแบบวิธีสั้นๆดู 0.0004 นับ 1 2 3 4 จบ 4คูณ10ยกกำลังลบ4นะคะ อย่าลืมนะเรานับเป็นจำนวนเต็มบวกก็จริงแต่เวลาเขียนเลขยกกำลังให้เขียนเป็นเต็มลบนะคะเพราะว่ามันเป็นทศนิยมเนาะถ้าทศนิยมเลขชี้กำลังมันจะติดลบนะคะ ต่อไปข้อนี้ 0.00972 บ้างข้อนี้วิธีการคือครูจะไม่นับมาจนสุดแบบนี้นะ ไม่เหมือนอันข้างบนนะคะ ครูจะนับถึงแค่เลขตรงนี้ก็คือเลขที่ถัดจากศูนย์มาเลขหนึ่งได้แล้วเลขหนึ่งครูก็จะจบแค่ตรงนี้เลย เนาะเดี๋ยวครูจะทำให้ดูก่อน ข้อนี้นะคะ เราจะนับแค่นี้1 2 3ครูได้เลขหนึ่งแล้วครูตัดจบตรงนี้เลย ได้เป็น 9.72 คูณ 10 ยกกำลังลบ3ครูนับถึงเลข9มันจบที่3ก็เท่านี้เนี่ย เหมือนกับที่ทำให้ดูเลย ใช่ไหม 9.72 คูณ 10 ยกกำลังลบ3นี่ได้เท่ากันเลย เนาะแต่ถามว่าอันข้างบนแล้วทำไมครูนับหมด ที่ครูนับหมดก็เพราะว่ามันมีเลขอยู่แค่ตัวเดียวไงครูก็ นับมาถึงเลขตัวเนี้ย แล้วมันจบพอดีมันก็เลยจบแค่นั้นนะคะ ต่อไป ข้อนี้บ้าง 0.0045 เราต้องนับมาถึงแค่เลข 4 ตรงนี้ก็พอเนาะเริ่ม 1.2 จุดไว้ 3 จุด แล้วก็จบที่ 4 ตรงนี้ เป็น 4 นะ ได้เป็น 4.5 นะคะ คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 แค่นี้เลย ตรงไหมเอ่ยตรงนะคะ 4.5 คูณ 10 ยกกำลังลบ 4 เรียบร้อยมาลองข้อนี้บ้าง ข้อนี้บ้างที่เราไม่ได้ทำแบบเต็มนะคะ มันจะต้องตัดที่ตรงนี้เนาะเราก็นับสิ 1 2 3 4 5 6 7จบที่ 7 ก็จะได้เท่ากับ 9.6 คูณ 10 ยกกำลังลบ 7 นั่นเอง เสร็จแล้ว เรียบร้อย ครบทั้งหมดแล้วนะคะ ทีนี้ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะคุณครูก็ขอฝากไว้สำหรับวันนี้เนาะการเขียนจำนวนที่มีค่าน้อยให้อยู่ในรูปของสัญกรณ์วิทยาศาสตร์ ให้นักเรียนศึกษาแบบเต็มก่อนเนาะพอเราเข้าใจแบบเต็มว่ามันมีที่มายังไงแล้วเราค่อยไปทำวิธีลัดนะคะเพื่อให้มันเร็วต่อการคำนวณแต่อย่าลืมว่าเราต้องเข้าใจที่มามันนะคะเข้าใจที่มาจริงๆของมันว่า มันเขียนได้มาจากการที่เราแปลงนั่นแปลงนี่ก่อนโอเคเนาะแล้วเราค่อยไปใช้วิธีลัดนะคะโอเคสำหรับวันนี้คุณครูก็หวังว่านักเรียนน่าจะพอเข้าใจในเรื่องนี้นะคะถ้าใครสงสัยอะไรก็อย่า ทักถามในกลุ่มของเราได้เลยนะคะ โอเคค่ะ